บายบั้นปลายนั่นน่ะเอออยากมีแบบนั้นมั่ง แต่ว่าจะอยู่ถึงไหมเนาะน้องน่ะ เดี๋ยวนะสาวผู้ไทยสบายดีเด้อทุกคนยกไม้ยกมือได้เลยเนาะฮอดโมงแล้วพอพอน้องบอลขอบใจหลายๆเด้อพี่นางเดี๋ยวนะอ่า แคปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าตุกบ่ได้จดลงสมุดโน้ตตอนนี้ ตุกต้องแคปหน้าจอไว้ แล้วก็จะไปโน้ตลงสมุดโน้ตอีกทีนึง แล้วทีนี้เวลาลงเวทีไปก็คือ อ่ะ ไปใช้หนี้ตาม list เลย ประมาณนี้ มันจะได้ไม่ตกหล่นเนาะว่าเออคนนี้เราให้ไปแล้วหรือยังหรือคนนี้เรายังไม่ไป เออมันมันมันจะได้ไม่หล่นจากบัญชี <laughs> แต่ถ้าคนไหนหล่นจริงๆก็ขออภัยด้วยทุกคนเด้อทักมาวันหลังนะ <laughs> แต่ก็พยายามแคปหน้าจอไว้ทั้งหมดเนาะยกไม้ยกมือได้เลยเด้อทุกคนเด้ออู้วันนี้เราได้ สี่สิบหก love กันเลยนะ ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจทุกกำลังใจเลยอ่า บ่กล้าเอ่ยชื่อไว้เดี๋ยวยันตุกเอ่ยบ่หมดนะทุกคนหรือว่ายังไงอะถ้าเอ่ยไม่หมดจดไม่หมดก็ต้องขออภัยเนาะในนี้ที่จำได้ที่เจอในนี้ก็คือ จะมีพ่อน้องบอลพี่บัว พี่นางน้องเป พี่เชฟ น้องป๊อปปี้ พี่ไก่น้องปุ้ย พี่อ้อม แล้วก็พี่นวลจันทร์พี่รัชชา พี่กวาง พี่บ่าวกวาง พี่บ่าวเลย แล้วก็อืมใครอะ มีมีมีอีกอะพี่พี่อย่างพี่โกศลเออพี่โกศลด้วยนั่นน่ะ ตอนลูกอายุน้อยปัญหามันจะเล็ก เอ้าใช่ไหมพี่ไก่ ไม่น้องว่าปัญหาใหญ่แล้วนะนี่นะ <laughs> เออ แต่ก็มีหลายคนเว้าอยู่เนาะตอนยังเล็กนะเออมันก็ว่าว่าปัญหาแล้วแต่ปัญหามันก็เล็กนี่แต่พอโตขึ้นยิ่งยากไปอีก เห็นเขาบอกว่ายิ่งนู่นประมาณอายุสิบ สิบสองสิบสี่สิบห้าลงมานี่ก็คือ โอ้จะจะจะยากยากอีกนั่นน่ะ แต่ว่าก็อืมขอให้ บ่ยากบ่ให้มีปัญหาหยังมากว่านี้ <laughs> เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนฮักพ่อฮักแม่แค่นั้นแหละเนาะที่พ่อแม่อยากได้จากลูกน่ะ คือมีอนาคตที่ดีดูแลตัวเองได้ แบบบ่ให้พ่อแม่ได้เป็นห่วงแค่นั้นบ่อย่าสู่เอาปัญหาหยังมาให้พ่อแม่ก็พอแค่นั้นแหละน้องนะบ่ได้หวังหยังแบบต้องหวังว่าให้ลูกมาเลี้ยงเรานะโอ้ไม่ไม่คือตัวเองก็สำรองของตัวเองไว้อยู่ว่าเออบั้นปลายฉันจะอะไรยังไงทำไมนั่นน่ะบ่ต้องบ่ต้องการให้ลูกมาเลี้ยงหรอกแต่ขอแค่ว่าให้เราดูแลตัวเองเราได้นั่นน่ะ <laughs> แต่บางทีตอนใจร้ายก็เออก็เว้าไปเว้าไปซั่นแหละบางอย่างก็เว้ามั่วซั่วไปแต่ว่าในใจก็มีแต่ความรักความหวังดีให้ลูกหั้นแหละเนาะคนที่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่จั่งซี้หั้นนะขอบใจเด้อทุกคนเด้อยกไม้ยกมือได้เลยเนาะแล้วมื้ออื่นก็เรามาเจอกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมเนาะก็คือ อ่า บางทีถ้าบ่ได้มานั่งมาลมกันในเรือนครัวก็นู่นจะไปนั่งคุยที่โซฟาที่นอกกินกาแฟหยังไปเนาะเพราะว่าบางทีตุ๊กก็คิดบ่ออกว่าเออเราจะมาเฮ็ดอิหยังอยู่ในเรือนครัวเนาะตอนเช้าๆนี่ ถ้าคิดบ่ออกก็คือไปนั่งคุยกินกาแฟด้วยกัน น่าจะประมาณนั้นพรุ่งนี้ <laughs> บ๊ายบายเนาะทุกคนเนาะยกไม้ยกมือได้เลยเด้อผู้ใดที่เอ่ยชื่อโอ้นี่มีน้องกุ้งสดด้วยนี่น้องกุ้งสดแม่น้องด้วยเนาะอันนี้ผู้ใดที่เอ่ยบ่หมดนั่นน่ะต้องขออภัยหลายๆเนาะแล้วก็แต่ว่าทุกคนน่ะอยู่ใน list รายชื่อแน่นอนเพราะว่าตุ๊กแคปหน้าจอไว้หมดแล้วนั่นน่ะ เอ่อเดี๋ยวนะ ลงไปนี่ก็น่าจะไปเป็นบ้านของน้องกุ้งสดแหละน้องกุ้งสดแล้วก็พี่บัวนะที่เจอทุกวันพี่เบาเลย แล้วก็อืม น้องปุ้ยเมื่อคืนนี้พี่ไปทัน แต่พี่ไม่ได้ยินไม่ได้เปิดเสียงเลยไม่รู้ว่าน้องปุ้ยพูดอะไรยังไงทำไม <laughs> พี่ปิดเสียงไว้ แต่ว่าจอดจนปุ้ยลงนั่นแหละ พี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวจัดหลังบ้านนะคะ โดยขอบใจเด้อพี่ไก่ขอบใจหลายๆ Thank you so much everybody ขอบใจทุกคนเลยเนาะที่มาให้กำลังใจพี่บัว เอาพี่บัวเอาสาวผู้ไทยไปเติมให้พี่นางเราเด้อกำลังใจแล้วเนาะเดี๋ยวอ่าไปดูคอมเมนต์เนาะจะฮู้ว่าผู้ใดมาหาเราแล้วสิไปเบิ่งคอมเมนต์หลังบ้านเดี๋ยวก็ตามไปให้กำลังใจกันได้เนาะเจอกันใหม่มื้ออื่นเด้อทุกคนเด้อพี่แมวนี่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 พี่ดิเรกพี่แมวนี่ขอบใจหลายๆนี่โอ้ยเกือบแล้วเด้นี่ละอ่านบ่ถึง ขออภัยหลายๆเนาะแต่ว่าก็ หลังจากลงเวทีไปตุ๊กเช็คได้หมดเลยว่ามีใครมั่งนั่นน่ะ นี่แหละตอนแรกเหมือนเมื่อวานนี้ตุ๊กไม่ได้เอ่ยขอบคุณว่าใครๆเดี๋ยวกลัวเราเอ่ยชื่อไม่หมดแล้วเขาจะเสียใจนั่นน่ะ <laughs> ต้องขออภัยหลายๆเนาะพี่นอนอยู่บ้านแม่น้องเลกับน้องยศมาสองคืนแล้วเนี่ยพี่บัวไปนอนเฝ้าบ้านแม่น้องเลกับมันน้องยศมาสองคืนแล้วนั่นน่ะ <laughs> บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่เนาะเจอกันใหม่มื้ออื่นมื้ออื่นที่เก่าเวลาเดิมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เฮามาได้อ่าหกสิบเก้านาทีพอดีอุ๊ยอีกอีกอีกเท่าไหร่อะยี่สิบ second ยี่สิบวิจะได้เจ็ดสิบนาทีทุกคนเอาเอาโอ้พี่แพรนี่นี่พี่แพรด้วยพี่แพรขอบใจหลายๆอุ้ยนี่เด้เห็นบ่คันเว้าแล้วก็เอ่ยชื่อบ่หมดอีหลี <laughs> โอ้โอ้ได้ที่สี่สิบหก love เลยอะลงได้เลยเนาะทุกคนทุกคนที่ว่าต้องไปหากำลังใจไปนั่นโน่นนี่ไปส่งกำลังใจเพื่อนๆต่อหรือว่าไปขึ้นเวทีไปได้เลยเด้อขอบใจหลายๆเนาะเจอกันใหม่มื้ออื่น พอดีได้เจ็ดสิบเอ่อนาทีพอดีเลยเนาะได้หนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีมื้อนี้เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เด้อพ่อน้องบอลบ๊ายบายจ้าทุกคน